เป็นของคุณก้องพิธีกรอายุร้อยล้านซึ่งตัวน้อยเองเป็น
ครับ อืมครับ
คุณก้องแล้วก็เลยโอ้รู้สึกว้าวนะคะตอนนี้ก็เลยก็เลยเอ่อตอนนั้นตัวแม่อ้อยยังยังยังไม่ตัดสินใจที่จะสมัครเนาะตัวแม่อ้อยเนี่ยก็คืออ่าเข้าไปดูในหลายๆอย่างใน
ครับผม
YouTube เข้าไปดูในอ่าศึกษาในข้อมูลต่างๆประมาณเจ็ดวัน
ครับ ครับ
เจ็ดวันตัวแม่อ้อยตอนนั้นตัวอ้อยไปเที่ยวภูเก็ตด้วยแล้วก็ศึกษาและค้นค้นหาด้วยว่าอ่าแปลกใจนิดนึงว่าทำไมคุณก็เปลี่ยนเปลี่ยนแนวคิดมาทำธุรกิจ network marketing นะคะตัวนี้แปลกใจมากตัวแม่ก็เลยว่าโอ้แสดงว่าอินดีมคงไม่ธรรมดา
ครับ ครับ อืม
ผู้บริหารคุณก้องพิธีกรอายุน้อยร้อยร้อยล้านนะคะที่เปลี่ยนจากแนวอีกแนวหนึ่งมาเป็น network marketing ค่ะก็เลยตัวแม่แสดงว่ามันต้องดีมันต้องเปลี่ยนอ่าอ่าเขาเรียกว่ามันต้องเปลี่ยนในระบบงานเครือข่าย
อืม
Network Marketing ไปในมุมที่ดีมากๆถ้างั้นอ่าคุณก้องไม่ไม่ลงมาเป็นผู้บริหารอันนี้มุมของแม่อ้อยเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็เข้ามาในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาวันนั้นสิ้นปีพอดีเลยค่ะวันสิ้นปีพอดีก็สมัครแล้วทีนี้พอสมัครเข้ามาแล้วก็ด้วยด้วยด้วยตอนนั้นจะเป็นยังไม่มีไซส์
ครับ อืม
แอล พี เอฟ นะคะยังเป็นแค่เนาะตอนนั้น
อืม ครับ
จำได้ตัวแม่อ้อยเข้ามาเพื่อค้นหาในภาคของอ่าทำไมคุณก้องถึงเข้ามาทำงานเครือข่ายเป็นผู้บริหาร
อืมอืม ครับ
ทีมเข้ามาค้นหาจริงๆเลยค่ะเพราะด้วยส่วนตัวอ้อยเองก็ทำธุรกิจส่วนตัวเนาะหลายอย่างเหมือนกันแล้วก็อยากเห็นว่าธุรกิจตัวนี้มันทำรายได้ให้อ่าเราจริงๆหรือเปล่าหรือคนที่เข้ามาอินดีมเนี่ยมีรายได้จริงๆไหม
ครับ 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 อืม
ตัวแม่ก็มาแล้วก็มาค้นหาแล้วปรากฏ
ครับ
มีความรู้สึกว่าประทับใจในในผู้บริหารนะคะ
ครับ
ทั้งก้องคุณโอมแล้วก็คุณโจ้แล้วก็คุณตรงมากๆเลย
ครับ
ก็ที่ต้องเจอกันประจำเนาะทีนี้รู้สึกว่าได้เป็นกันเองหลายๆอย่างและงานเครือข่ายของอ่าบริษัทอินดีมจะแตกต่างจากงานอย่างอื่นซึ่งตัวน้อยก็มีประสบการณ์เรื่องนี้เลยนะ
ครับ ครับ
ที่ที่มาทำอินดีม
อื
อ่า
ม ครับ
ไปในในความรู้สึกนะว่าคือ anti งานเครือข่ายว่ามันจะสำเร็จจริงไหม
อืม
อันนี้อันนี้คือเรื่องจริงเลย
ครับ
ที่ที่ดีมก็เพราะว่าคุณอ่าคุณก้องโดยโดยโดยตรงเลย
ครับ
แล้วก็มากดแล้วก็ปรากฏว่ามีความประทับใจในผู้บริหารแล้วยังไม่พออ่าเขาเรียกว่าแผนธุรกิจดีมาก
อืมครับ
คือเป็นไบนารี่ตัวใหม่
ครับ
ที่อ่าอ่าทำง่ายนะคะทำแค่สวิงซ้ายขวาจับคู่แมทขึ้นเราก็ได้ตังค์แล้วแนะนำตรงอ่าสมัยก่อนเป็นห้าพันเนาะหกพัน
ครับ อืม ครับ ครับ
ผู้บริหารแล้วก็ matching จับคู่ cycle นี่สี่พัน
ครับ
ก็เราไปสมัครครั้งนึงเนี่ยเราได้หมื่นหนึ่งแล้ว
ครับ
แนะนำ หนึ่งอ่ะหกพันนะคะ
อืม
matching จับคู่ cycle นี่ก็สี่พันใช่ไหมคะ
ครับเรียกได้ว่าแผนแผนการตลาดทำง่าย
ก็ แพง ดีค่อนข้าง
อ่าไม่ได้
มากๆสำหรับที่ตัวแม่อ้อยที่ไปทำงานธุรกิจเครือข่ายนะแต่
ครับผม อืมเข้าใจง่ายทำง่ายแล้วก็มองเห็นโอกาสในในในความสำเร็จในธุรกิจนี้
ก็ก็ มันทำ จ้ะ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะก็เลย
ครับ แล้ว แล้วก่อนหน้านี้แม่อ้อยทำอาชีพอะไรครับหรือว่าปัจจุบันนี้ยังทำอาชีพอื่นควบคู่ด้วยไหมครับ
ทำค่ะทำอินดีมเป็นเป็นธุรกิจอีกกระเป๋าหนึ่งของแม่อ้อยจริงๆเลยนะครับ
อืม อืม ครับ
แม่อ้อยส่วนตัวก็มีหลายอย่างก็มีเอ่อขายอะไรจักรยานยนต์อะไร
อืม อืม
เกษตรแล้วก็เปิดโรงกลึงอ่าแล้วก็
ครับ
ทำรถเกี่ยวข้าวแล้วก็เจาะบาดาล
อืม
โซลาร์เซลล์แล้วก็รับเหมาให้กับรัฐบาลด้วยทำหลายอย่าง
อืม ก็คือ
น่าจะธุรกิจน่าจะหก
มีธุรกิจอยู่แล้วห้าหกธุรกิจนี่เวลาแน่นมากแล้วมีการแบ่งเวลามาทำธุรกิจอินดีมยังไงเพราะว่าเท่าที่เล่ามาเนี่ยธุรกิจแต่ละอย่างนี่ใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับมีการแบ่งเวลามาทำธุรกิจอินดีมได้ยังไง เล่าให้ฟังหน่อยครับ
อ๋อ ค่ะงานธุรกิจอินดีมไม่ยากนะคะการแบ่งเวลาสำคัญที่สุดค่ะ
ครับ ครับ
เราจะธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เนาะส่วนตัวแม่อ้อยก็มีการแบ่งเวลา งานอินดีมเอาตรงๆเลยนะแบ่งเวลาคือเรียน
ครับ ครับ
ประมาณวันละหนึ่งถึงสองชั่วโมง
ครับ
เนี่ยคือที่เราเข้าเข้าห้องเรียนหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มสองทุ่มหรือสามทุ่ม
ครับ ครับ
มันจะมีมันจะมี part ของเวลาเรียนออนไลน์อยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
ตัวแม่อ้อยเข้าตลอดตั้งแต่วันแรกจนถึงสามเดือนจะไม่ค่อยขาด
อื
เพราะว่าช่วง
ม
สองทุ่มมันเป็นเวลาที่เราต้องพักผ่อนแล้วเราเลิกจากงานประจำของเราหรือธุรกิจของเราก็คือหกโมงทุ่มหนึ่งอะไรประมาณนี้เราเริ่มเลิก
ครับ ครับ
ตัวแม่อ้อยก็เข้ามาเรียนรู้ในอินดีม
ครับ
เข้ามารู้ในอินดีมเนี่ยประมาณสามเดือนก็ก็เริ่มเข้าใจในระบบได้หลายอย่าง
ครับ
เข้าเรื่องระบบแผนการตลาดเข้าใจว่าจะประชาสัมพันธ์อย่างไร
อืม
ก็คือ แบ่งแค่เวลาวันละสองชั่วโมง แล้วก็จากนั้นการปิดสมัครก็ไม่ยากค่ะมันมีการเรียนออนไลน์แล้วใช่ไหมยิงเพจอ่า
ครับ อืม
เฟซบุ๊ก ของเราหรือประชาสัมพันธ์ผ่านเพื่อนแรกๆเพื่อนก็ไม่เห็นด้วยเหมือนกันแต่เพื่อนก็ร่วมสมัครด้วยเยอะเหมือนกันเพราะทำให้เห็นเป็นตัวอย่างนะคะว่า
อืม ครับ อืม
เป็นอ่าเขาเรียกว่ามีรายได้ได้อีกเพิ่มอีกหนึ่งกระเป๋าจริงๆจากที่อ่า แม่อ้อยทำมาประมาณปีนึงปีหนึ่งนะรายได้ของแม่อ้อยนี่ ล่าสุดที่ เก้าหมื่นหกพัน
อื
นะคะ
ม
ที่ เก้าหมื่นหกพัน แล้วก็ประมาณ รวมทั้งครอบครัวของแม่อ้อยนี่รายได้น่าจะล้านกว่าบาท
อืม
กับอินดีมมาปีหนึ่งกับอีกหกวันค่ะที่ที่
อืม
คือสามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดือนนี้ก็วันที่หกมกราใช่ไหมคะก็หนึ่งปีแล้วก็อีกหกวัน
ครับ อืมก็คือสมัครครั้งแรกนี่คือสิ้นปีเลย
ก็
ถูกไหมครับอ่าเรียกได้ว่าเจอธุรกิจใหม่ต้อนรับปีใหม่ไปเลยและในปีแล้วธุรกิจใหม่ในวันนั้นผ่านไปหนึ่งปีก็เป็นธุรกิจที่ทำให้เราได้รับเงินล้านมาแล้วนะครับทีนี้เนี่ยผมถามหน่อยว่า
ใช่ใช่ค่ะวันที่ ใช่ ใช่
แม่อ้อยเคยมีประสบการณ์ไม่เคยอาจจากที่เล่ามาไม่เคยมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจออนไลน์มาก่อนนะครับผมอยากจะรู้ว่าหลังจากผ่านมาหนึ่งปี ความคิดของเราณวันแรกกับตอนเนี้ยมันต่างกันไหม ในการทำธุรกิจอินดีมเรายังรู้สึกเหมือนเดิมเหมือนวันแรกที่เรา ตัดสินใจมาทำอินดีมไหมหรือว่าเฮ้ย อินดีมมันให้เรามากกว่าที่เราตั้งใจไว้ในวันแรกซะอีก
อ๋อเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนมากๆตั้งใจวันแรกแค่สมัครเข้ามาเรียนรู้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม ครับ อืมครับ
รู้มา ถ้าไม่ได้ก็แล้วไปได้ก็ก็ดี
อืม อืม
อันนี้อันนี้ ง่ายๆ
ครับ
คือไม่ไม่ได้ซีเรียสในเรื่องนี้คือเราให้โอกาสตัวเราเองตัวแม่อ้อยชอบให้โอกาสตัวเองเสมอ
ครับ ครับ
ก็คืออันอันไหนที่เรามองมองในมุมที่เป็นคนคิดบวกอยู่แล้วในในประมาณนี้
ครับ
อ่าเราให้เราให้โอกาสตัวเองอ่ะดีที่สุด
ครับ
คนอื่นไม่เรายังไม่ไม่น่าเศร้า เท่ากับคนอ่ากับตัวเราให้โอกาส ตัวเองอันนี้แม่อ้อยชอบมากคำนี้เป็นคนที่ให้ตัวเองโอกาสตัวเองจริงก็คือเปิดโอกาสกับอินดีมนี่ก็คือได้ไม่ได้ไม่เป็นไรขอให้เราได้เข้ามาเรียนรู้แต่หลังจากเข้ามา
ครับ อืม
ในเวลา แรกกับ ที่เราสำเร็จแล้วในระดับหนึ่งมันมีความรู้สึกว่างาน
ครับ ครับ
งานออนไลน์ของอินดีมเนี่ยในเฉพาะอินดีมของเรานี่เนาะก็คือมันเป็นรายอีกหนึ่งกระเป๋าจริงๆก็คือ
ครับ อืม
ไม่รู้ล่ะเดือนหนึ่งแปดเก้าหมื่นหาที่ไหนทำแค่
อ่า
โมง
คือรายได้มันก็ฟ้องอยู่ว่ามันเป็นธุรกิจที่
ประมาณ ใช่
เราเนี่ยตัดสินใจถูกแล้วทีนี้เนี่ยยังรู้สึกว่า ตอนนี้เรา ผมขอถามหน่อยว่าเรารู้สึกว่าเราอยากจะ ทำธุรกิจอินดีมแบบเนี้ยต่อไปเรื่อยๆเลยไหม
เอ่อมีความรู้สึกว่างานอินดีมทำในส่วนตัวของแม่อ้อยเนาะ ธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เนาะ
ครับ
มันเป็น act แม่ทำตัวแม่อ้อยทำธุรกิจตัวเองมาเนี่ยยี่สิบ ยี่สิบอ่ายี่สิบสองยี่สิบสามปีเปิดธุรกิจมา
ครับ
active ตลอดเวลา
ครับ
แต่ทำไมถึงมาทำอินดีมก็อยากมี passive income ให้กับตัวเองนี่แหละค่ะ
อืม
เวลาเพราะว่าเรื่องเงินก็เป็นเรื่องรองเนาะสำหรับตัวแม่อ้อยเรื่องเงินนี่
อืม
ก็คืออ่าไม่ใช่ประเด็นสำคัญมากมายแต่ถ้าเราไม่มีเงินการดำเนินชีวิตเราก็ไม่ได้นะ อันนี้สำคัญ
ครับ อืมครับ
อันนี้เรื่องนะถ้าคนบอกว่าเงินไม่สำคัญ
ครับ อืม
แต่ใช่นะสำคัญ สำคัญค่ะถ้าเราไม่มีเงิน
ครับผม
การดำเนินชีวิตของเราจะลำบาก
อืม
การใช้เราก็จะลำบาก
มันเป็นสิ่งจำเป็นนะเนาะ
ใช่มันเป็นสิ่งสิ่ง
ใช่มันเป็นสิ่งจำเป็นครับ
แต่เงินไม่ได้สำคัญมากเท่ากับเวลาอันนี้ความคิดแม่อ้อยอันนี้ส่วนตัวเลยนะ
ครับ ครับ อืม
ตัวแม่อ้อยงานตัวเอง active ตัวเองกับงานตัวเองมา ตลอดเวลาตื่นหกโมงเช้า บางบางวันก็สามทุ่มยังไม่ปิดร้าน
ครับ อืม
อ่าเปิดของเนาะขายขายอะไรเรื่องนั่งทำบัญชี
ครับ ครับ
นั่งอ่านั่งสต็อกสินค้าเตรียมงานอะไร
ครับ
แล้วก็มีงานอะไรมากมายประชุมหลายอย่างเหมือนกัน
ครับ
งานธุรกิจเลยเข้ามาบางทีทำงานตัวเป็นเกลียวเอาตรงๆไม่มีเวลา
อืม ครับ
ทีเนี้ย ตัวแม่อ้อยเข้ามาค้นหาในภาคของอินดีมคือ active แค่สามปีนั้นก็จะขอให้เงินไหลเสถียร
อืม
ไปไปนั่งที่ก็อยากมีเงินไหล
ครับ
อันนี้ความคิดเนาะ ก็คืออย่างอย่างสมมุติว่าแม่ปิดร้านอย่างเงี้ย มันเงินไม่ไหลนะ
ครับ
ไม่ได้ตังค์นะ
อ่าถูกถูกเพราะว่า
ไม่ขายอะไร
ขายของอะเนาะวันไหนขายไม่ได้ก็ไม่มีเงินเข้า
ไม่ไม่ได้ตังค์ ใช่ค่ะแต่ถ้าเป็น
ครับผม
เรา active แค่สามปีตัวแม่อ้อยสัญญาแต่เข้ามาทีแรกเลยนะว่า
ครับ
active แค่สามปีหลังจากนั้นเราจะปล่อยให้
อืม
ระบบของมันทำงาน
อืม
อืมเดือนละแสนสองแสนสามแสนก็ว่ากันไปแล้วแต่ที่เราทำได้นะตัวนั้นถึงสามนั้นก็จะ
ครับ
อ่าเขาเรียกว่าให้ระบบมันทำงาน เขาเรียกว่าเงินเงินเสถียรเงินเงินไหลแล้วแต่ช่วงนี้เราก็พยายามทำให้ให้ดีที่สุดแบ่งเวลา
ครับ
ชั่วโมง วันหนึ่งสองถึงสามชั่วโมงอย่างน้อยการเรียนรู้ของเราในหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มเขาเรียนออนไลน์
อืม
เราต้อง เราต้องเข้าใจ
ครับ
และสิ่งที่ตัวแม่อ้อยอ่า ประสบผลประสบผลสำเร็จในหน้าที่นี้ก็คือหนึ่ง ความเชื่อ
ครับ
เชื่อว่าเราทำได้เชื่อว่าเราไปได้
อืม ครับ
มีความเชื่อว่าอินดีมจะพาเราสำเร็จ ถ้า
อืมครับ
นั้นมา ทุกอ่าถ้าความเชื่อของเรามาแล้วทุกอย่างก็จะตาม
ครับ ครับ
เรามีก่อนเนาะ
อืม
ทุกเราต้องเชื่อถ้าเราไม่เชื่อเราก็จะไม่ลงมือทำ
ครับ
แต่ถ้าเราเชื่อแล้วเราก็จะลงมือทำว่ามันสำเร็จแน่นอน ก็
อืมครับ
แล้ว รายได้เพิ่มอีกกระเป๋าที่หกก็แล้วก็ว่าได้กระเป๋าที่หกของแม่อ้อยนี่ก็แปดเก้าหมื่นเนาะ
อืม ครับ
ถ้าจะถัวเฉลี่ยแล้ว อ่ามันก็ เป็นรายได้เพิ่มอีกหนึ่งกระเป๋า ได้แบบสบายสบายถัวเฉลี่ยออกมาแล้วมันเหมือนกับการที่ว่าเราเริ่มต้นตั้งแต่วันแรก
อืม
เดือนแรกได้เดือนละหมื่นนะเข้ามาแรกๆทำเป็นสตาร์
ครับ อืม
อ่ะ
ครับ
ได้ได้ได้ star มาต่อมาเดือนที่สอง
อืม
เดือนที่สามก็ได้ วี ไอ พี ก็เลื่อนเลื่อนตำแหน่งขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ
ครับ
อ่าตัวตัวแม่ก็ทำทำหลายรหัสด้วย ประมาณ
อืมโอเคก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ มีธุรกิจอยู่แล้ว แต่ก็ยังไม่หยุดที่จะสร้างรายได้กระเป๋า ต่อต่อไปให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัว นะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีและเป็นคนที่ขยันมากๆ ผมเนี่ยเพิ่งได้รับฟังพร้อมๆกับพี่ๆสมาชิกทุกท่านเลยว่าแม่อ้อยเป็นคนที่มีหลาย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 งานหลายๆธุรกิจที่ทำอยู่แล้วบวกกับอินดีมเป็นกระเป๋าที่หกแล้วอ่ะ โห อันนี้คือสุดยอดต้องชื่นชมในเรื่องของความตั้งใจความเชื่อแล้วก็ความสามารถในการแบ่งเวลาทำธุรกิจจริงๆนะครับ โอเคสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ถือว่าแม่อ้อยเป็นอีกหนึ่งคนนะที่ประสบความสำเร็จหลักได้จับเงินล้านในระยะเวลาเพียงแค่ปีเดียวและทั้งครอบครัวนะครับ ก็จะมีน้องเอเชียด้วยนะครับ แล้วก็ที่ครอบครัวของแม่อ้อยอีกหลายๆท่านที่เป็นสมาชิกอินดีมเรียกว่าเป็นครอบครัวอินดีมเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จกันได้ ครบครบถ้วนทุกๆท่านจริงๆนะครับ ในฐานะที่แม่อ้อยเนี่ยเป็น คนที่ทำธุรกิจอินดีมมาหนึ่งปีและหนึ่งปีเป็นช่วงหนึ่งปีของโควิดทั้งปีด้วย อยากจะให้แม่อ้อยเนี่ย เล่านะครับนิดหนึ่งว่าตอนเราที่เจอโควิดเนี่ยเรารู้สึกยังไงว่าเฮ้ยเรามาทำธุรกิจในช่วงที่มันเป็นโควิดพอดีเลยนะครับ แล้วก็อยากจะให้ทิ้งท้ายด้วยการให้กำลังใจพี่ๆสมาชิกนิดหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันคือยังถือว่าเป็นช่วงของโควิดอยู่นะครับ มีแนวทางในการแนะนำพี่ๆสมาชิกยังไงให้ทำธุรกิจอินดีมได้เติบโตในช่วงโควิดครับ
ค่ะก็สำหรับ การบริหารงานของอินดีมของแม่อ้อยเนาะ
ครับ
ช่วงโควิดนะเพราะว่าโควิดของเราเนี่ยตัวแม่อ้อยก็เอาตรงๆเลยนะเราเติบโตในในทีมฮีโร่ออนไลน์นะคะ
อืม
ก็คือ ทีมฮีโร่ออนไลน์ของเรามันเป็นงานงานออนไลน์อยู่แล้ว
ครับ
และตัวของแม่อ้อยเองเนี่ยเอาตรงนะที่ มองเห็น งานออนไลน์นี่ก็คือจากลูกชายด้วยซ้ำไปนะ ลูกชายของแม่อ้อยนี่ขายกระเป๋าแบรนด์เนม
อืมครับ
เนี่ย ลงทุนไม่เท่าไหร่เนาะ ไม่ไม่มีการลงทุนด้วยซ้ำไปเขาเขาเขาโพสต์ผ่านเพจผ่านผ่านเพจหรือผ่าน เฟซบุ๊ก อย่างเงี้ยแหละ แล้วก็จะมีคนสั่งกระเป๋ากับเขาเดือนหนึ่งก็กำไรก็ประมาณห้าแสน ตัวแม่อ้อยมองเห็นเฮ้ยกำไรอะไรเยอะขนาดนี้ <laughs> มองเห็นว่าจากโควิดครั้งที่
ครับ ครับ
ครั้งที่หนึ่งยิ่งขายดี
ครับ
ครั้งที่สองก็ยิ่งขายดี
อืมครับ
อ่าเรามองเห็นเอ้ยหาเงินได้เยอะกว่าแม่อีกเดือนหนึ่งห้าแสนสี่แสนสามแสนอย่างไม่ได้นะสองแสนกว่าบาท สามแสนสามแสนสี่แสนก็ได้ห้าแสนก็ได้ หามิตัวแม่ก็มองเห็นว่าเอ๊ะ ธุรกิจออนไลน์มันไม่ธรรมดาแล้วก็มาเห็น
ครับ
ใช้ออนไลน์ใช้ ผ่าเปิดเพจผ่านเฟซบุ๊กแล้วก็หลายๆตัวแม่ก็มองว่าเนี่ย
อืม ครับ
มันเป็นอีกหนึ่งรายได้ที่เราต้องทำทำหมายถึงว่าออนไลน์มันไม่ได้เดินหากัน
อืม
ออนไลน์มันไม่ต้องไปหา
ครับ
ไปแนะนำตรง
ครับ
แต่เราผ่านเพจ คนที่เขาสนใจงานของเรานี่มันเขาเรียกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ
ครับ
ที่เขาทักเพจเรามา อันนี้อันนี้คือสิ่งที่ดีมากๆเลยคือการทำเพจ Facebook ผ่านโลกออนไลน์ซึ่งตัวนี้มันไม่มีค่าเดินทาง
ครับ
ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยถ้าเราอยากให้มันเป็นแบบเขาเรียกว่า standard แบบไม่เสียตังค์เลยเนี่ยก็คือ Facebook เนาะแล้วก็ประชาสัมพันธ์ผ่าน Facebook ของเราเองเนี่ยคน
ครับ
ห้าพัน คนใน Facebook เนี่ยถ้าเราโพสต์ประชาสัมพันธ์งานอินดีมอ่าอินดีมมีรายได้ยังไงทุกอย่างก็ทักมานะอย่างของล่าสุดอันนี้ตัวแม่อ้อยเห็นน้องเอเชียเนาะมีคนทักลูกมาชื่อชื่อคุณยุ้ย
ครับ อืม อืม
เนาะ
ครับ
ก็สมัครแล้วนะเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ครับ
เขาทักส่วนตัวน้องเอเชียมาเลยนะทีนี้เอเชียไม่มีเวลาปิดสมัครเพราะเอเชียเนี่ยหาเรียนออนไลน์ก็เลยบอกว่าคุณแม่ช่วยปิดสมัครให้เอเชียหน่อยเขาก็ส่งรายชื่อมาให้แม่แล้วก็เบอร์โทรอันเนี้ยไม่ได้จากเพจนะแม่เป็น
ครับ
Facebook ที่เขาทักส่วนตัวน้องเอเชียมา
อืม
เนี่ยคุณยุ้ยเนี่ยอายุสี่สิบหกปีเนาะ
ครับ
เขาอะสนใจว่างานอินดีมคืออะไร
อืม
อ่ะสนใจเขาเห็นทุกคนโพสต์หน้าเฟซต่างๆเนาะเขาก็สนเขาก็เลยทักน้องเอเชียมาส่วนตัว
ครับ ครับ
ทีเนี้ยเราก็เลยถามว่าอ่าคุณยุ้ย
อืม
คุณยุ้ยอ่าสนใจงานอินดีมใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ค่ะใช่เพราะว่าเห็นเฟซของน้องน่ะน่าสนใจดีเหมือนเหมือนน้องเป็นทำเลยอะไรประมาณเนี้ย
อืม ครับ อืม ครับ
เขาก็เลยหาเฟซน้องเอเชียส่วนตัวมา
ครับ
แล้วทีเนี้ยก็ไปสมัครเลยในวันนั้นนะ
อืม
ตัวแม่อ้อยก็เล่าทุกอย่างว่าอินดีมมันดีอย่างไรใครเป็นผู้บริหารจะมีรายได้อย่างไรตัวแม่ก็คุยยุ้ยในประมาณไม่ถึงสามสิบนาทีนะคุณยุ้ยเขาก็โอเคเขาจะสมัครเขาจะอ่า
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
ก็ถือว่าก็สมัครเลยในในในวันนั้นเลย
ครับ
แล้วก็ตัวนี้แหละค่ะมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆสำหรับงานออนไลน์ซึ่งเราไม่เสียค่าใช้จ่ายเลย
อืม อืม
ถ้าเรามีเทคนิคในการโพสต์อ่า Facebook โพสต์เพจของเราแต่ถ้าใครอยากจะได้ปังก็เป็นการยิง
ครับ ครับ
ad โฆษณาเนาะมันก็มันเหมือนคล้าย
อืม ก็แล้วแต่คนเนาะแล้วแต่เทคนิคของแต่ละคน
ๆใช่แล้วแต่
แต่ว่ามันก็
อันนี้
อยู่ที่โอกาสอยู่ที่การศึกษาข้อมูลมากกว่า ผมว่าถ้าเราเข้าใจจุดประสงค์ของบริษัทแผนรายได้ของบริษัทมากเพียงพอแล้วพูดอย่างแม่อ้อยใช้เวลาเพียงแค่สามสิบนาทีแล้วในการปิดสมัครคนหนึ่งแสดงว่าเขาต้องเห็นในสิ่งที่เราตั้งใจอยากจะพูดจึงเรียกได้ว่าเป็นการปิดสมัครได้สำเร็จอันนี้คือคือสิ่งที่ดีมากๆแสดงว่าแม่แม่อ้อยมีความเข้าใจในเรื่องของธุรกิจพอสมควรนะครับผม
ใช่ค่ะถ้าเราไม่เข้าใจในเรื่องธุรกิจเราก็ไม่สามารถตอบผู้มุ่งหวังเราได้ไม่ไม่สามารถตอบตอบคนที่เขาถามคำถามมาแต่ถ้าเรา อ่าเขาเรียกว่าถ้าเรารู้ทุกเรื่องตอบได้ทุกเรื่อง แล้วก็มีเทคนิคในการตอบ
ครับ
นั่นแหละค่ะ คือเราสามารถไปสมัครได้แน่นอน นอกจากว่าคนนั้นเขาจะไม่มีตังค์แต่ถ้าไม่มีตังค์เขาเห็นรายได้
อืม
ตัวแม่ก็เจอมาแล้ว น้องปัญญาเขาก็ไม่มีตังค์เขาก็ไปกู้มาเหมือนกัน เขาก็บอกว่าเขาไม่มีแต่เขาอยากทำอินดีเขาก็ไปใช้บัตรเครดิตของเขาในการอ่าที่จะหารายได้เพิ่มอีกหนึ่งกระเป๋า
อืม ครับ
มันก็มีเทคนิคที่เราต้องอธิบายให้ผู้มุ่งหวัง อ่าให้เข้าใจในระบบของอินดีว่าอินดีมันดีอย่างไรนะคะ
อืม ครับ
ไม่ แล้วทำไมตัวแม่อ้อยก็มาทำอินดีทั้งที่ธุรกิจมันขนาดนี้แสดงว่ามองเห็นในธุรกิจอินดีมอย่างไร
อืม
เราก็ต้องอธิบายเขาฟังด้วย
ครับ ครับ
why join why network why อินดีม why ตัวเราเองอะไร why บริษัท
ครับ
มันสุดยอดแล้วนะตัวแม่ว่า
อืม
เราสามารถอธิบายให้คนอื่นเขาได้รู้
โอเค ครับ
อ่าว่าธุรกิจของเราดีอย่างไร อันเนี้ยมีรายได้อย่างอย่างไร
ครับ
คนมองเห็นหารายได้พิเศษเพิ่มอีกหนึ่งกระเป๋า
ครับ
ทุกคนสมัครแน่นอนค่ะ ตัวนี้ไม่อ้อยฟันว่าได้แน่นอนเพราะว่าปิดสมัครคนนึงก็ไม่นานนะ
อืม
บางบางคนก็อย่างของเอาตรงเลยนะน้องอาน่าอ่ะเคสตัวอย่างน้องอาน่า ตอนเนี้ยน้องอาน่าเนี่ยตัวแม่อ้อยคุยคุยแค่ ไม่นานนะสิบห้านาที น้องอาน่าปิดสมัครเข้ามาหนึ่งไซส์แล้วก็ต่อด้วยต่อด้วยสิบห้า แอล พี เอฟ ที่เขาปิดครอบครัวเข้ามาเหมือนกันก็คือสิบห้า แอล พี เอฟ น้องอาน่า
ครับอืม
นี่อันนี้คือน้องอาน่าก็ก็สุดยอดเหมือนกันตัวแม่อ้อยก็ อธิบายแค่สิบห้านาทีตัวน้องอาน่าก็ปิดสมัครเข้ามาเลย
ครับ
แล้วก็ก็ไปปิดสมัครครอบครัวเขาเข้ามาก็สิบห้า แอล พี เอฟ เลยค่ะ
อื
ตัวนี้
ม สุดยอดมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมผมจึงเข้าใจได้ว่าหัวใจหลักของการทำธุรกิจ อินดีมเนี่ยคือการสื่อสารถ้าเราสื่อสารข้อมูลที่จริงนะครับข้อมูลที่ตรงกับความต้องการของอ่าผู้มุ่งหวังของเรานะครับในการเริ่มต้นธุรกิจอะไรก็ตามถ้าเราทำให้เขาเห็นโอกาสในการที่จะประสบความสำเร็จเหมือนที่เราประสบความสำเร็จอยู่นะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องยากในการที่จะนำพาสมาชิกเข้ามาประสบความสำเร็จมาร่วมครอบครัวเดียวกันได้นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณแม่อ้อยมากๆเลยนะครับที่สละเวลานะครับมาร่วมแชร์ให้กับพี่ๆสมาชิกทุกๆท่านได้ฟังนะครับในวันนี้นะครับหวังว่ามีโอกาสหน้านะครับที่มีการแชร์แบบนี้อีกนะครับก็จะขอเรียนเชิญแม่อ้อยนะครับมาร่วมบรรยายมาร่วมแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับพี่ๆสมาชิกมาเป็นกำลังใจดีๆให้กับสมาชิกอินดีมของเราได้ฟังอีกสักครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณแม่อ้อยมากๆเลยนะครับในตัวแทนของบริษัทอินดีมนะครับสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับแม่อ้อยครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับแล้วก็ฝากบอกทีมงานด้วยนะครับดูแลสุขภาพทุกท่านเลยขอให้ทีมงานของแม่อ้อยเนี่ยขึ้นตำแหน่งเป็นมนุษย์เงินล้านกันเยอะๆเลยแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆนะครับแม่อ้อยครับวันนี้ครับดูแลสุขภาพด้วยครับ
นะ ขอบคุณ ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ดีปีใหม่ทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับ
อ่า
โอเคนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ แขกรับเชิญของผมในวันนี้ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ แม่อ้อยเนี่ยมีธุรกิจอยู่ในมือเยอะแล้ว เยอะหลายๆธุรกิจอยู่แล้ว แต่ก็ยังไม่หยุดที่จะหาโอกาสในการสร้างรายได้กระเป๋าที่สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ให้กับตัวเองและก็ครอบครัว ซึ่งครอบครัวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าทำอินดีมกันทั้งครอบครัวเลยนะครับ และแต่ละคนเนี่ยก็ประสบความสำเร็จในระยะเวลาอันสั้นทั้งนั้นเลย เป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีเขาเรียกว่ามีแนวคิดนะครับ มีเทคนิคต่างๆนะครับ ที่ได้เรียนรู้นะครับ จากทีมงานนะครับ จากผู้นำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีม Hero Online เองหรือทีมอื่นๆต่างๆนะครับ ใครก็ตามที่ต้องการที่จะสมัครสมาชิกอินดีมในวันนี้นะครับ จงมันมีมีอย่างหนึ่งที่ผมให้ความมั่นใจได้เลยว่าผู้นำของคุณไม่ทอดทิ้งคุณแน่นอน เพราะว่าผู้นำของเราเนี่ยแต่ละคนแต่ละทีมก็จะมีเทคนิคในการสร้างรายได้สร้างโอกาสในการประสบความสำเร็จในธุรกิจอินดีมแตกต่างกันนะครับ แต่มั่นใจได้เลยว่าทุกๆคนพร้อมแบ่งปันข้อมูลและเทคนิคดีๆให้กับสมาชิกอินดีมทุกๆท่านนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้ครับสำหรับช่องทางการรับข่าวสารอีกช่องทางหนึ่งช่องทางการช่องทาง ไลน์ แอดนะครับ แอท อินดีมนิวส์ นะครับ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับทำให้คุณเนี่ยจะไม่พลาดนะครับในการรับข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆจากบริษัท อินดีม กรุ๊ป นะครับรวมไปถึงตารางการเรียนรู้ของระบบกลางครับเรามีทุกสัปดาห์เลยนะครับสามวันวันจันทร์เวลาสองทุ่มตรงนะครับไลฟ์สดโดยผู้บริหารผ่าน Facebook ห้องผู้นำระดับต้นวันอังคารเวลาสองทุ่มตรงนะครับไลฟ์สดผ่าน Facebook ห้องคนใหม่และวันพฤหัสบดีเวลาสองทุ่มตรงกับระบบกลางการพัฒนาผ่านเพจ Indeem Thailand พบกับผมสัปดาห์หน้าอยากรู้ว่าแขกรับเชิญของผมสัปดาห์หน้าเป็นใครนะครับรอติดตามได้ผ่านเพจ Indeem Thailand สำหรับวันนี้ครับขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านมากๆนะครับที่อยู่กับเรามาตั้งแต่เริ่มนะครับขออภัยสำหรับความผิดพลาดด้วยนะครับหวังว่าในรอบต่อๆไปเนี่ย อยากจะให้พี่ๆเข้ามาร่วมฟังนะครับระบบกลางกันเยอะๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์เลยนะครับผมรอติดตามกันนะว่าแขกรับเชิญผมเป็นใครแต่ผมบอกเลยว่าคนคนนี้เป็นน้องใหม่ไฟแรงสำหรับธุรกิจอินดีมเลยนะครับใครอยากได้ไอเดียจากนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จหลายๆธุรกิจพร้อมกับทำอินดีมควบคู่ไปด้วยสัปดาห์หน้าห้ามพลาดวันนี้ขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านมากๆครับหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านเลยสุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้านะครับสวัสดีครับ